เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีฝ่ายจัดซื้อที่ใจร้ายมากๆใช่ไหมครับอยากสอบถามจากประสบการณ์อาจารย์จริงๆอาจารย์เคยเป็นเซลล์ใจร้ายไหมครับ
ครับ ครับ
ในสถานการณ์ที่เหมือนว่า มีการแข่งขันเนาะ
ครับผม
แล้วถ้า อาจารย์ทำ รู้ว่าจะขายได้อะ
ครับผม
เขาขอส่วนลดแต่อาจารย์ไม่ให้
โอเค
แล้วก็มีมุกอะไรที่ให้เขารู้สึกว่า เขา เราเราไม่ได้แย่จนจนมีความรู้สึกว่าเราต้องยอม แล้วเราก็ยังขายได้
โอเค ไม่ไม่ผิดในการขายที่ราคาสูง ทั้งนั้นที่รู้อยู่แก่ใจว่าจะลดได้
ใช่ใช่
แต่สุดท้ายคือคุณต้องต้อง deliver ให้ลูกค้าเต็มที่กับราคานั้นเช่นเดียวกัน เช่นยกตัวอย่างถ้าผมรู้อยู่แก่ใจว่าลดได้อีกเพียบเลย แต่ผมไม่ลด ผมจะไม่บอกตัวเองนะว่าผมเนี่ยดีใจที่หลอกลูกค้าได้ แต่ผมไม่ต้องบอกลูกค้าว่าถ้าลูกค้าเนี่ยยอมจ่ายที่ราคานี้ นั่นแปลว่าหลังจากการขายสิ้นสุดแล้ว ผมต้อง deliver ทุกสิ่งอย่าง ให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้มากเกินกว่าที่เขาเนี่ยคาดหวังด้วยซ้ำโดยเฉพาะจากตัวผม นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือคือไม่ผิดในการขายของแพง แต่สุดท้ายเนี่ยโจทย์อยู่ที่ทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกพึงพอใจสูงสุดหลังการขายต่างหาก นะครับ ถ้าเขารู้สึกได้ว่าโหซื้อคุณขวัญเนี่ย ผมเนี่ยไม่กล้าไปซื้อคนอื่นเลยอะ ผมรู้สึกว่าคุณขวัญดูแลผมดีมากอะนะเขาเข้ามาเยี่ยมผมตลอดอะเจ้าอื่นไม่เคยโผล่หัวมาเยี่ยมผมเลยอะแล้วมีปัญหาคุณขวัญไม่เคยดึงเรื่องเลย ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาแก้ไขให้ผมตลอดเวลา ทุกอย่างเนี่ย extra แล้วไม่ใช่เป็นแค่ service ของของของตัวบริษัทอย่างเดียว แต่มาจากตัวเขา สุดท้ายนะครับ คนที่จะเป็นปัจจัยในการตัดสินใจลูกค้าซื้อหรือไม่ซื้อนะ มีหลายอย่าง ราคา service สินค้าบริการ แต่ปัจจัยอันดับหนึ่งคือเรา ตัวเรา ถ้าคุณทำให้ลูกค้ารู้สึกแบบนั้นได้ จ่ายแพงไม่ซีเรียส นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณเป็น บี ทู ซี อย่างเงี้ยไม่ได้เนาะเพราะราคาตลาดมันมี คุณเป็นหลอกลูกค้าไม่ได้ แต่ถ้างานโปรเจกต์งาน บี ทู บี คุณชาร์จลูกค้าเท่าไหร่ไม่ถือว่าผิดเนาะ มันอยู่ที่สัดส่วนสมการการ deliver นะครับเรื่องของ customer satisfaction ของคุณให้กับลูกค้าต่างหาก นะครับ